<laughs> สวัสดีครับรถหกล้อครับมาติดอีกครับ
มาที่เยอะ
<laughs>
นี่ด้วย
ธรรมดาครับ น้ำทั้งนั้น โอ้ โอ้กระดี่กระดี่
โอ้
นี่ โอ้ย
เดี๋ยวลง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  เอาดำพอ เดี๋ยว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  นี่ง่ายง่ายเมื่อกี้เนี่ยเออพอพอ
พังเปล่า
เอาเอาดำวางเลยวางเลยวางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเฉย เอาขึ้น
ขึ้นขึ้น
มาร์กไปแต่อะไรมันต้องง่ายหน่อยมั้ง
ค่อยค่อยค่อย ล้อมันจะลอยขึ้นครับ
ไปแล้วยัดไปเที่ยวเลย
ล้อลอยแล้ว พอพอ พอไหม
เอาไป
ใช่ใช่
ยัดไปเที่ยวหัว
นี่ คือการกระดี่ ที่เรียกไงไม่รู้แถวบ้านเราเรียกกระดี่
ดีด
เลย
ดีดดึง
ดีดนะ
ดีดดีด
ที่อื่นก็เรียกดีด
ไม่รู้ได้หมด คอยขึ้นอย่างเดียว
อ่า ก็เป็นวิธีนะครับที่ว่าบางทีรถติดเนี่ยรถคันเดียวเราช่วยเหลือตัวเองได้ไง
ดีดีว่ามีแมคโครพื้นที่ทำนะ
เออ
ไม่ต้องห้าข้อนี่
ที่นี่เรียกกระดี่ ที่นู้นเรียกหมอเทศ ทับทีม ตะเพียนอะไรเงี้ยนะ
โอ้
บอกอาริสมันบอกเดี๋ยวกำลังแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพัวเนี่ยแหละ
เออเออ
<laughs> เดี๋ยวพัว
เดี๋ยวไปอยู่ในน้ำอะไร
แต่จะขึ้นหรือเปล่าน้ำจมด้วย น่าจะขึ้นน่าจะขึ้นยากกว่าน้ำมันจมด้วยอ่ะ น่าจะขึ้นยากนะส่วน พอน้ำจมไง
นะเข้าไปอีก อีก
แทงแทงหน้าหน่อยได้ป่ะหน้าจมไหม
โอ้อะไร
อันนี้เรากระดี่กระดี่ขึ้นมาจนแทบว่าจะไม่ติดแล้วนะครับเนี่ยใต้หินไปแล้ว
เอามาลุกมาดึงดิดึงด้วยดิ
โซ่มันสั้นไง
ไม่ไหวเหรอ
ชัวเชือกอะเชือกใหญ่
ต้องไปดูตะลิงนู้นนะที่ดูโอเค
เออ เดี๋ยวลองนี้ลองนี้ลองลองดูก่อนไง แต่ข้างล่างไม่
แต่ก็ไม่แน่หรอกถ้าล่างลอยนะ
เออ ข้างล่างไม่จมนะเรื่องนะ
อาจจะดุนขึ้นก็ได้
เอายังลองยัง
แล้วแล้ว
ลองเลยนะ ข้างล่างมีแมคโครเล็กอยู่ครับ แต่ก็เป็นแมคโครเล็กเลย
โอ้ยโซ่ลุด
แมคโครแท็กไม่ค่อยดีด้วย
โอ้โหอย่าเลย
ลูกพี่ว่าแท็กไม่ค่อยดี
ยืดบูมยืดอาร์มด้วยนะ
ชวนลบเดี๋ยวพุ่งขึ้นมา
เฮ้ย แรงเกินนะ อะยังครับ
ดันฟัง
ดันฝั่งโน้น
มันไม่มีกำลังกันเลยนะเพราะเขายืนท่านั้น
เอาเลยป๋า ป๋าเลย
อ้าว โอ้โหคุด คุดเลยพอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห สุดยอดแล้ว
เอาเฮ้ยได้ใครดูเราเฮ้ย
ไอคนข้ามมันไม่ข้ามอ่ะ <laughs> เราข้ามเลยคนข้ามไม่ข้าม
เฮ้ยเราไม่ต้องถึงนู้นนะ
เหรอ
เราไป
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปกินกัน
หิ้วยิงหิ้วขาวอยู่ด้วยเนี่ยโมโหหิ้ว
ใช่ ใช่ โอ้เที่ยงไง
โอเคครับขึ้นแล้วครับ